เราก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว เอา
ต่อคลิปได้
บรรยากาศไปก่อน เอาบรรยากาศนี่ระหว่างตอนนี้เรา รอคิวนะครับ เข้าไปรีวิวภายในเพราะว่าเมื่อกี้ลืมถ่ายภายใน ของคันนี้นะครับ ให้ดูว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าคันโน้นอ่ะเป็นทรงสปอร์ตนะฮะคันโน้นทรงสปอร์ตแพนกล้องนะครับคันโน้นทรงสปอร์ต ส่วนคันนี้ ครอบครัว
อันนี้มา
คันนี้มาอันนี้ครับรถครอบครัวนะครับ
ภายในรถ ภายในรถรุ่นนี้นะครับ รถรุ่นนี้จะมีภายในแค่สองสี
ภายในแค่สองสี
สีส้มกับสีดำ
โอ้สีส้มนะดูภายในสีส้ม อย่างสวย
ก็จะมีความต่าง อย่างเช่น แม็กขอบ20แล้วก็จอ 15.6 แล้วก็มีกรอง PM 2.5
กรอง PM 2.5 ด้วย
ใช่
โคตรแจ๋วอ่ะ โอ้ดูเขากำลัง test กันอยู่ มีกล้องวิดีโอ คือกล้องเนี่ย กล้องรอบๆตัวเนี่ยอัดเป็นวิดีโอดูได้ด้วยใช่ไหมครับว่าสมมติไปเกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนเนี่ยก็คือเราดึงข้อมูลตรงนี้ไปเป็นหลักฐานได้เลยนะครับใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
แจ๋วอ่ะแล้วสีแบบโคตรสวยอ่ะโอ้โหเครื่องเสียงผมชอบเครื่องเสียง Deepal จริงๆเลย แล้วดูงาน คืองานละเอียดอ่ะ งานละเอียดมาก คอนโซล
ถ้ามีคนสนใจจะติดต่อใคร
ถ้ามีคนสนใจนะครับติดต่อที่พี่เดียนะครับเบอร์โทร
ใช่ครับใช่ 0809159265
ครับติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหรือว่าคุณจะโทรมาตี 1ก็ได้
ถึง 3-4 ทุ่มก็ได้
3-4 ทุ่มก็ได้เอาไว้นอกอื่นเอาไว้นอนเถอะ <laughs> ทุกคนนะครับ ตอนนี้บูธเนี่ยจัดถึงแค่วันที่ 20 มีนาคมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ทันอยากจะตามไปลอง test ได้อยู่ที่
นวนคร
อยู่ที่นวัตนครนะครับ search ใน Google เลยนะครับใน Google Map แล้วครับ Deepal นวนครเจอเลยนะครับมี test drive ให้ test เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะจัดคิว ไป test drive นะครับพอดีทีมงานเขาจะขอเบอร์โทรผมไว้คลิปหน้าเนี่ยผมจะไป test drive ให้เลยว่าเป็นยังไงเนาะ ถูกใจแน่นอน แต่เรารอคิว
ดูเบาะไหมครับว่าพับได้ไหม
ดูเบาะ ดูเบาะดูเบาะพับเบาะระหว่างอ่ะ
เบาะเนี่ย สามารถพับได้ พับนอนได้เลย พับมาเนี่ย มันก็จะไม่ราบถึง180จะราบระดับหนึ่ง คือประมาณว่าให้มันแบบลาดลงไปเพื่อแบบ ลักษณะการนอนนะครับตรงนี้จะสูงกว่านิดนึง
ครับ
แล้วก็อาจจะวางของอะไรก็ได้ สามารถ พับได้สองข้าง
พับได้สองข้างนะ เดี๋ยวผมจะ test นอนให้ดูนะครับทุกคน สำหรับสายแคมปิ้งนะครับหรือว่าคนที่ทำงานต้องเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายก็นอนในรถแม่งเลย ไปหาที่นอนที่ปลอดภัยก็พอหรือถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกก็นอนวัดนะครับไปบอกหลวงพ่อเขานะครับแต่ว่าใกล้ๆกุฏิหลวงพ่อเนี่ยเผื่อผีหลอกนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีปั๊มน้ำมันก็นอนปั๊มได้นะครับคุณเอา rooftop มาวางแล้วคุณก็นอนเลยครับแซ่บๆครับ นอนแซ่บนะครับโอ้ยทุกคน เปิดแอร์ แล้วการนอนเปิดแอร์ในรถคันนี้นะครับ1 ชั่วโมงลดไปแค่1%นะครับ คุณนอนไปเถอะ8 ชั่วโมงก็ลดไปแค่8%
ระวังแป๊ดนะครับ
นะ
ระวังแป๊ด
แปด แปดแปดอะไรครับ เฉลยหน่อย <laughs> ไม่ทันมุก
แป๊ดมุก
อ่ะมาถึงคิวเราแล้ว เราไปดูภายในรถกันนะครับป่ะพี่ข้างหน้าหน่อย โอ้โห ดูดิ ผมเปิดประตูปุ๊บ เขาสไลด์ไอ้นี่ออกเลยนะเมื่อกี้ปิดใหม่ไม่ถ่ายไม่ทัน เปิดปุ๊บ อ๋อ เมื่อกี้บอกมันปรับไปแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่ คือเมื่อกี้เขาใช้รถนะครับ คนใช้รถไปเขาก็จะปรับไม่เหมือนกันเนาะ แล้วทีเนี้ยเราขึ้นรถมาปุ๊บ ดูดิ พอปรับเองอัตโนมัติ แล้วพอนั่งเข้าไปปุ๊บ หันจอหันเลย เห็นไหมเมื่อกี้เห็นทันไหม จอหัน โอ้โห แบบแจ๋วอะ่ะ
นี่
ทุกคนดู โอ้โห
ไฟจะเป็นแบบสัมผัส
ไฟเป็นสัมผัสนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกคนเห็นไหม
ใช่กระจกตัดแสง
กระจกตัดแสงด้วย
ใช่
โอ
ต้รงนี้จะเป็น ตัว status บอกว่า PM 2.5 ตอนนี้อากาศกำลังดีสีเขียว
อ๋อ สีเขียวซูมหน่อยครับเห็นไหม
ใช่ PM 2.5 จะพิเศษกว่ารุ่นนั้น
ตอนนี้ พิเศษกว่า โอ้โหตัวนี้แจ๋วว่ะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋วตัวนี้ราคา
อยู่ที่
1399
1399นะครับทุกคน
ล้านสี่ทอนพัน
ล้านสี่ทอนพันนะครับไปไหนกัน
ข้างหลังครับข้างหลังครับ
ครับ
เยอะเยอะเยอะ
<laughs> ตัวนี้อ่ะล้านสี่ทอนพันคือตัวนี้สีมะนาว yellow มะนาวเหลือง
ใช่ ใช่
แจ๋วแจ๋วแจ๋วอ่ะต่อเลยครับ
ความต่างอีกอันนึงก็คือจอรุ่น S07
ใครปิดไฟ
น่าจะห้างจะปิดแล้ว
ห้างจะปิดไม่เป็นไรต่ออีก5 นาที
อันนี้ จอ 15.6
อ๋อ
จอ 15.6 แรม 12 จิก
แรม12 จิก
คือมีความลื่นมาก นี่ครับเดี๋ยวดูGPS GPS
ไป search ที่
นี่ครับนี่
ดีพาวนวนครกี่กิโล
ดูซะก่อนเนี่ย
โอ้โห คือแบบว่าหน้าจอสัมผัสเขา ว้าวมากอ่ะ ผมนึกว่ามันจะเป็นเหมือน
ถ้าเราอยากจะดูว่าสถานีชาร์จอยู่ที่ไหนบ้างยังไง
ดูสถานีชาร์จ
ที่ไหนใกล้กดตรงนี้เลย
กดตรงนี้เลย ขึ้นเลย
ก็จะขึ้น ตรงนี้ หรือเราอยากจะดูในแอปของค่ายไหนค่ายหนึ่ง
อ่า อืม
เราก็เข้าแอปเขาแล้วก็กด location ก็ได้เหมือนกัน
อืม
ในนี้ก็มีในแอปก็มี
ฮะ
ถ้าเราอยากจะใช้
ผมชอบตรงนี้นะ ดูดิซูมซูมซูมตัวนี้หน่อย
ซูม
คือแบบโอ้โหลึกลึกลึกมากเลย ใส่ของ
โอเค
ดู ช่องใส่ของลึกมากเลยแล้วสวยเขาเรียกสีอะไรครับเนี่ยคอนโซลเนี่ย
สีส้มครับ ส้ม
สีส้ม
ครับ
แล้วเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสีเหมือนไม้อ่ะ
เหมือนไม้คล้ายๆไม้ครับ
เนี่ย แล้วเวลาเปิดประตูให้กดปุ่มนะผมเนี่ย
กดปุ่มนั่นน่ะ
ผมกดปุ่มตรงนี้นะครับ มันก็จะกดปุ่มอุ้ยพอผมปิดประตูปุ๊บบอกเซไอ้นี่เลยอ่ะ
Welcome seat
Welcome seat อ่ะกดเปิดประตูผมกดปุ่มเปิดเนี่ยเบาะก็ขยับเขยื้อนเองเลย
ใช่
พอปิดประตูเบาะก็จะขยับมันจะดูเบาะ นี่ welcome seat โอ้ยดูดิปรับเบาะ อย่างแจ๋ว มาฟังเครื่องเสียงคันนี้กันนะครับ
อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็จะมีเขาเรียกว่า ambient light
Ambient light คือ
ambient light ก็คือแสงที่อยู่รอบๆตัวเรา
โอ้
ภายในรถนะครับ
สวย เปลี่ยนสีได้ไหม
ไปที่แสง
ไปที่แสง
นะครับปึ๊บ เลื่อนสุด
มานั่งข้างหลังก็ได้ครับ
ไปที่แสง ลองดูเดี๋ยวกล้องมา กล้องมากล้องมา ปึ๊บ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยไปที่แสง ambient light สุดกำหนดเอง เราสามารถเลือกเฉดสีได้
โอ้ดูดิสีเปลี่ยนแล้วทุกคนดู
สีเขียว
เขียว
สีม่วง ก็คือได้64เฉดสี
โอ้
64เฉดสีเยอะมาก
โห
มันจะมีความละเอียดนะครับ
อันตรายใครเป็นไรอ๋อประตูนั้นยังไม่ปิด
อ่ามันจะเตือนมันจะเตือน
ประตูปิดประตู
ใช่ใช่ใช่
เอ้า โอเคปิดประตูละ
โอเคหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว
นะฟังเพลงสักเพลงหนึ่งมาก่อนกลับนะครับ
เอาได้ได้ได้
เรามา test เครื่องเสียงตัวนี้หน่อย
เอาเพลง
ผมเป็นแนวสายครอบครัวนะครับผมก็จะชอบคันLS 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 06นะ S O 06 S O 6
S07
อันนี้ S 07ตัวนั้น
S
L 06
S O 7
โอเค <laughs> ตัวดีครับทุกคนหลง
หลงลงลืม
<laughs> โอ้โห สุดมากเลยอะเครื่องเสียง
เสียงดี
เสียงดีเสียงดี
ลำโพง14ตัว
ลำโพง14ตัวเหมือนกันบวกหนึ่งด้วยไหม
ใช่ครับโซนี่
โซนี่อ๋อ
ใช่ซอฟต์แวร์ทั้งหมดเป็นหัวเว่ย
ซอฟต์แวร์ทั้งหมดเป็นของหัวเว่ย
ใช่เป็น แบรนด์ที่แบบมีเทคโนโลยีที่แบบล้ำสมัย
สมแล้วก็เป็นหัวเว่ย
ใช่ใช่
โหดีไซน์เขาผมชอบมากเลยอะ ดูมีลำโพงยันตรงนี้เลยอะ คอนโซลน่ะคือแบบสวยอะดูดิดูลำโพงเนี่ยมันเขียน แบบ
ดีพอ
ดีเผา งามงามงามไปนะครับก่อนจะลาทุกคนไปนะครับไปเดินวนรอบรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจากกันนะครับห้างจะปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวพนักงานเขาจะไม่ได้กลับบ้านกันนะครับ <laughs> เดินตากล้องเดินวนรอบรถทีหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะคุยไปเรื่อยๆสรุปสุดท้ายนะครับฝากอะไรท่านผู้ชมบ้าง
ก็ อยากเชิญชวนมาที่บูธโรบินสันศรีสมานซึ่งจะมีงานจนถึงวันที่ 20 มีนาคม แล้วก็เชิญชวนไป test drive ที่ Deepal Able นวนครนะครับ ก็ถ้าอยาก test drive ก็สามารถติดต่อผมได้
ครับ
เซลเดีย
เบอร์โทร
0809159265
ย้ำอีกครั้งเซลเดียเบอร์โทร
0809159265
ย้ำอีกครั้งเผื่อลืมเซลเดียเบอร์โทร
08โอ้ไม่ใช่
<laughs>
0809159265
ครับโอเคทุกคนจำได้แล้วเนาะเบอร์โทร
บอกหลายครั้งเกิน
<laughs> เอาทุกคนทีมงานเขาน่ารักมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรกับทีมงานเขาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปติดต่อ test drive ทำรีวิวลงช่องนะครับคลิปนี้ไม่ได้รับการสปอนเซอร์นะครับแต่ถ้าดีพาวอยากจะสปอนเซอร์ก็ผมก็ยินดีนะครับ <laughs> เอาโอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะไป test drive ที่นวมินทร์ใช่ไหมครับ
นวนคร
อ้าวนวนครพาม อันนี้
อันนี้ไม่ใช่มุกอันนี้ไม่ใช่มุก
อันนี้ไม่ใช่มุก อันนี้ผิดจริง โอ้โอเค พอดีผมนอนน้อยทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะครับ
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ช่อง TikTok ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมบอกไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้จะเอาคลิปไปลงช่องไหนดีนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะไปตัดต่อก่อนแล้วค่อยว่ากัน ยังไงก็ติดตามก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ โอเค ขอบคุณมากครับไหน ใครจะเอาเบอร์โทรผม